ก่อนที่จะไปดูข่าวกีฬานะคะ มีข่าวดีวันนี้เขาจะมีการจัดงาน Bangkok Comic Con สองพันสิบห้า ที่ไบเทคบางนาค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปชมงานกันนะคะ จะพาไปดูแฟนพันธุ์แท้ท่านหนึ่งเนี่ยนะคะ ที่ชื่นชอบเรื่องของภาพยนตร์ Star Wars เป็นพิเศษเลยทีเดียวนะคะ ก็เลยมีการรวบรวมนะคะ สิ่งของต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวกับหนังเรื่องนี้มาให้ได้ติดตามกันนะคะ เขาเปลี่ยนจากความคลั่งไคล้นั้นมาเป็นการทำเพื่อประโยชน์สังคมอย่างไรบ้าง ติดตามจากรายงานค่ะ
คอลเลกชันของที่ระลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Star Wars กว่าหมื่นชิ้น ถูกจัดเก็บไว้บนชั้นวางอย่างเป็นระเบียบ นี่คือของสะสมสุดรักสุดหวงของอาทิตย์รุจิรวัฒน์หรืออาร์ต แฟนพันธุ์แท้ภาพยนตร์ไซไฟสุดอมตะเรื่องนี้ที่เปิดบ้านให้เราได้เข้าชม เล่าว่าหลงไหลในเสน่ห์ของ Star Wars ตั้งแต่ครั้งแรกที่ชมในโรงภาพยนตร์ จึงเริ่มเก็บสะสมมาตั้งแต่ เก้า ขวบ เรื่อยมาจนวันนี้อายุเข้าเลขสี่ แต่ความชื่นชอบความผูกพันในมหากาพย์แห่งจักรวาลเรื่องนี้ก็ยังคงไม่เสื่อมคลาย
ไปอยู่ต่างประเทศพักหนึ่งก็ก็ที่นั่นเขาก็บ้า Star Wars กัน พี่พี่ก็เข้าไปถึงวันแรกก็ไปเดินร้านก็ไปเจอของเล่น เออ ชอบ ชอบเสร็จก็เลยสะสมมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย คือคือระหว่างตอนเด็กๆเนี่ยก็ไม่ได้เก็บอะไรนอกจาก Star Wars แล้วก็ตั้งแต่พี่เด็กๆเนี่ยพี่พี่เก็บเหมือนนักสะสมอะคือพี่พี่จะเป็นเด็กที่แปลกนิดนึงคือของเล่นที่ได้มาเนี่ยพี่ก็จะไม่เล่น กลัวมันหักอะไรเงี้ย เพราะว่าต้องเก็บตังค์ซื้อเองนะครับสมัยนั้น ก็เลยค่อนข้างทนุถนอมก็คือซื้อมาแล้วก็มาตั้งโชว์ไม่ไม่ได้บางตัวก็ไม่ได้แกะ ก็ก็ถือว่าเป็นนักสะสมมาตั้งแต่เด็กแล้วกันอยู่ในสายเลือดครับ
ปัจจุบันอาทิตย์ทำงานเป็น Managing Director ให้กับสถาบันการเงินชื่อดัง แม้งานอดิเรกที่รักกับงานที่ทำดูจะเดินคนละเส้น ทั้งยังเคยถูกมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ก่อประโยชน์ ทว่าอาทิตย์กลับมองข้ามคำครหา รวบรวมกลุ่มคนไทยผู้มีใจรัก Star Wars ใช้เวลาว่างทำกิจกรรมเพื่อสังคมอยู่เสมอ
อย่างประเทศไทยเราเองเนี่ยเราก็มีตอนนี้เรามีสมาชิกอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด คนนะครับ ก็คือ กองร้อยที่ ห้าศูนย์หนึ่ง ประจำประเทศไทยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเกือบทุกประเทศก็จะมีมีหน่วยของ ห้าศูนย์หนึ่ง ประจำอยู่ สมาชิกก็คือคนซึ่งชื่นชอบ Star Wars กิจกรรมพวกนี้เรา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 ทำกันทุกปีอยู่แล้ว เรามีโปรเจกต์ที่เรียกว่า Toys for น้อง ก็คือว่าการ set up booth แล้วเราก็ให้คนได้เข้ามาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกแล้วเราก็บริจาคเงินที่ได้จากการบริจาคเนี่ยเราก็คืนกลับไปที่บ้านเด็กอ่อนพญาไทเราทำเข้ามาปีนี้เป็นปีที่สามนะครับแล้วก็ล่าสุดก็คือในเรื่องของเนปาลนะครับที่เกิดแผ่นดินไหวเนี่ยตอนนี้เราก็มีโครงการที่เราพยายามที่จะทำขึ้นมาเพื่อเพื่อช่วยเหลือบรรเทาโดยโดยการที่อาจจะออกมาในลักษณะของการทำ เสื้อยืดแล้วก็แล้วก็คืนรายได้ให้กับส่งไปช่วยเหลือเขา
เรื่องราวในภาพยนตร์อาจเป็นเพียงสิ่งสมมุติขึ้นมาทว่าสิ่งที่อยู่เหนือความสนุกสนานของเรื่องราว คือการสื่อสารส่งต่อพลังให้ผู้คน ได้เชื่อมั่นศรัทธาในพลังแห่งความดี ดังเช่นประโยคสุดคลาสสิกในภาพยนตร์ที่ว่า May the Force be with you นั่นเองแหละครับ กิจกรรมที่เริ่มต้นจากความชื่นชอบส่วนตัวนะครับ กระทั่งในวันนี้กลายเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงความผูกพันกันในครอบครัว รวมทั้งยังแบ่งปันรอยยิ้มและความสุขให้กับคนอื่นได้อีกด้วยนะครับ ขอพลังจงสถิตอยู่กับทุกท่าน May the Force with you.
แหม
ใส่ผิดด้านเปล่านะ
ครับสุภชาตินี่
<laughs> ค่ะ
เท่จริงๆนี่นะอ่ะ
ค่ะ